สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel กับแนวทางหวยฮานอย ในงวดของวันที่ ยี่สิบ นะคะ เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันแนวทางนะคะ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ในวันพฤหัส ก่อนไปรับชมนะคะ สาวโอนก็ฝากพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับน้องแอดด้วยนะคะ กดไลค์ให้กันก่อนเนาะก่อนมารับชมแนวทางนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะ พี่ๆก็ยินดีกับสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะ ในชุดโค้งสุดท้ายนะคะ สาวโอนก็เน้นให้นะคะเมื่อวาน เน้นให้สามสองนะคะสองสามนะคะ อยู่ในชุดเน้นนะคะ ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆในกลุ่มนะคะ แล้วก็ พี่ๆทางช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้เข้าตัวเน้นไปนะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ ก็สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ โอ เอ็น ตัวเล็กนะคะ เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ ทักมาได้นะคะ เอ่อแล้วก็ท่านใดนะคะยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะ ก็แนะนำนะคะบ้านทรัพย์ร่ำรวยนะคะพี่ๆแนะนำบ้านทรัพย์ร่ำรวยนะคะ ไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ลองเปลี่ยนที่เสี่ยงดูเนาะเผื่อเฮงเผื่อปังนะคะพี่ๆสำหรับ วันนี้นะคะ เดี๋ยวมารับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมสาวโอนก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ตัวเด่นนะคะสาวโอนให้เด่นที่สองกับเจ็ดนะคะ ฟันในโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายฟันที่ ฟันที่ เจ็ดนะคะ พี่ๆชอบเจ็ดนะคะ วันนี้ก็ขอให้ มาแล้วกันนะคะพี่ๆชุดเน้นนะคะ คู่แรกก็จับตัวเด่นคู่กันนะคะสองเจ็ด แล้วก็ เจ็ด สี่ หนึ่งสี่ สองสาม แล้วก็ สามหนึ่งนะคะพี่ๆชุดเน้นก็จะมีห้าคู่นะคะสำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี เจ็ดห้า สองแปด หนึ่งสองนะคะพี่ๆสำหรับแนวทางในวันนี้นะคะ สำหรับ ชุดสามตัวนะคะมี หนึ่ง สอง เจ็ด สอง สาม หนึ่งนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้ ตัวที่สาวออนชอบนะคะในวันนี้นะคะเป็นความชอบส่วนตัวนะคะถ้าใครชอบก็ตามได้เนาะ ในชุดเน้นก็มีห้าคู่นะคะแต่เป็นตัวที่สาวออนชอบก็จะเป็น สองเจ็ด เจ็ดสี่ สองสามนะคะสำหรับแนวทางในวันนี้เนาะ สามตัวนะคะ สองสามหนึ่ง สำหรับแนวทางวันนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะเฮงๆปังๆรวยๆนะคะอย่าลืมจับไปเป็นแนวทางได้นะคะชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะแอดก็ไม่รู้ว่าจะมาในตัวไหนเหมือนกันเนาะมัดรวมสี่หน่อยนะคะพี่ๆสำหรับคลิปนี้นะคะสาวออนก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะกราบขอโทษขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะถ้ามีเสียงแทรกเนาะสาวออนก็ทำงานควบคู่ไปด้วยนะคะพี่ๆกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ